หนึ่งกับพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยกับพี่โตค่ะเอาช่วยมาใกล้ๆหน่อย ให้ได้เสียงของพี่ตุ้ยวิดีโอนะคะ แปลให้เสียงท่านได้ยิน
ก็ ผมได้ ในนามของสโมสรโรตารี่ดุสิตนะครับก็วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่จะได้มอบรถเข็นไฟฟ้าให้ก็ต้องขอขอบคุณโรตาเรียนสุภชัยสุทธิพงศ์นะครับ แล้วก็ โรตาเรียนดรพอลีนะครับ ที่เป็นสะพานบุญให้นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ งั้นเชิญครับ
ครับก็ในนามของ บริษัทนานมีนะครับ ก็มาเป็นอีกส่วนหนึ่งของ ร่วม ทำงานให้สังคมนะครับ กับโรตารี่ดุสิตนะครับ กับดรพอลีนะครับก็ ขอให้รถไฟฟ้าคันนี้นะครับ ให้กับหมอแดงนะครับ แล้วก็ใช้งาน ตามที่หมอแดงต้องการเลยนะครับอยากจะไปไหนก็ได้มีความอิสระในการไปได้ทุกที่นะครับ ก็ขอให้หมอแดงมีความสุขกับรถคันนี้มากๆนะครับขอบคุณครับ
เชิญดรพอลี
ค่ะพลินกราบขอบพระคุณท่านนายกสโมสรโรตารี่ดุสิตนะคะ ท่านธรรมศักดิ์นะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ
โตใช่
พี่โตสุภชัยจำได้ค่ะ เพลินพลินไม่เคยนึกเคยฝันว่าในโครงการเรา จะมีรถที่ดีขนาดนี้นะคะ ซึ่ง รถที่นุ่มขนาดนี้ค่ะ ก็เคยเห็นแต่แบบบ้านที่มีฐานะเยอะๆ แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดอะค่ะคือทหารของเราเกือบทุกคนค่ะ แผลกดทับลึกระดับกระดูกระดับ 4 ระดับ 5 ไม่มีทางรักษาหายเลยค่ะแม้กระทั่งท่านหมอแดงวิชิกุลแสงแก้วค่ะ ที่ท่านได้รับรถเข็นไฟฟ้าคันที่ 1 เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2017 ก็คือปีที่ 9 พอดีอะค่ะ ก็เป็นการเฉลิมฉลอง ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่พลินทำตามปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในการดูแลทหารผ่านศึก แล้วก็สถานที่ของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนี้ก็คือเป็นเงินส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ดังนั้นก็หวังว่าวันนี้ <laughs> ปีที่ 9 ก็คุณหมอแดงก็จะได้มีความสุขกับการใช้รถนุ่มๆ แล้วก็ขอให้แผลของหมอแดง ไม่มีทางหายแต่ก็ขอให้ไม่หนักกว่าเดิม แล้วก็ขอให้ทุเลาลงค่ะ แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายท่านนะคะ ก็หวังว่าอนาคตถ้าเกิดมีโครงการดีๆอย่างนี้นะคะ จากที่บริษัทนานมีฟรีไรเดอร์เหรอคะโอเคค่ะ นานมีฟรีไรเดอร์ ขอบคุณพี่โตสุภชัยค่ะยินดีที่รู้จักด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวร้องเพลง birthday กันแล้วเอามาร้องเพลง เอาใครจะร้องเพลง birthday ให้หน่อย แล้วมาสิคะวันนี้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกครั้งนะครับ Happy birthday to you.
ไม่ดังเลย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
ขอบคุณค่ะ โอ้ย ไปเอาที่ไหนมาซื้อเนี่ย อุ้ย เอาถือให้หน่อย แล้ว อุ้ย ขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะโอ้โหสวยมากเลยเดี๋ยวติดเลยเดี๋ยวติดเลยเห็นสวยมากรูปใครคะ
ท่านในหลวงร.9
อุ้ยชอบเลยเดี๋ยวคุณมานี่เป็นนักวาดรูปนะมานิด
มันจะเป็นอีกอย่าง
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ
เรือใบที่ท่านได้
เอาท่านมาแล้วเอาหัวใจมาให้ก่อนเลยเอาป้าแมวป้าแมวเป็นองค์การ ค่ะ เดี๋ยวดรแนะนำให้ป้าแมวรู้จัก พี่โตสุประชัย แล้วป้าแมวคนหนึ่งเจอโดยบังเอิญว่าตลาดราชค่ะแล้วก็ขนกระมังขนมพวกนี้หนักมาก นั่งรถมาจากบ้านโป่งรถไฟค่ะเพื่อจะมาขายที่กรุงเทพเพราะที่โน่นขายไม่ได้หนูก็เวลาหนูมาทหารหรือว่ามีจัดอะไรหนูก็จะเหมายายแมวมา เหมาเลยยายแมวจะได้ไม่ต้องเดินทั้งวันค่ะ ก็ขนมอร่อยค่ะเดี๋ยวพี่ลองทานดูถ้าสโมสรพี่หรือพี่มีในงานบริษัทนะคะยายแมวไปส่งได้ค่ะกล่องละเท่าไหร่คะ
ได้เลยดีฮะดี 20 บาทโอ้เยี่ยมเลย
โอเค เอานี้ต้องให้ท่านกลับไปได้เขายังไม่ได้ให้ใครใช่ไหมใครเอามา โอเคอันนี้ของใครบ้างคะ ใครให้บ้างคะ คุณยืนคนเดียว
โอเคด้วยครับ
ฮะ สั่นด้วยสั่นด้วยโอเคโอเคโอเค โอเคทุกคน